ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
โอ้คนหน่วยขอโอเวอร์ขอ โอ้แล้วโอเวอร์ขอด้วย อ่ะอันนี้คือต้องเปิดเสียงแล้วแหละ โอเวอร์ขอเบอร์ ฮัลโหลครับพี่ครับ
ครับ อ่าเคสอยู่ไหนอะครับ
อยู
เคสอ่ยู่อยู่ไหนครับ
อยู่คนเดียว อยู่ที่เอออยู่แลนแดงครับ
ฮัลโหลได้ยินผมไหม โอเคครับเดี๋ยวผมไปหาครับ
ได้ครับได้ได้ได้
แบบอยากให้เคารพการตัดสินใจกันนิดนึงถ้ามันจะผิดหรืออะไรก็เดี๋ยวมี่เป็นคนรับแทน
มีคนทวิตว่ารับแทงโอเวอร์ เค เอส ไม่เมื่อกี้ผมไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้คุยในประเทศไอ้ที่ร้องเพลงอ่ะ เออ ตามหน้างานไป
ยังไม่รู้ไงพี่เข้าใจปะสมมติว่าถ้ามัน
โรดี้อยู่ปะ
ร้อยพี่ก็ก็
โรดี้ เก่งท้องไว้เลยโรดี้
อะไรนะพี่
เก่งท้องไว้เก่งท้องไว้
ทำไมนะพี่
โอเวอร์กำลังมาหาเรา
ใช่เหรอ
เออเก่งท้องไว้นะซิกแพค เก่งไว้
จริงจังแล้วเนี่ย
เออจริงจังเขาขอเบอร์เมื่อกี้
มาคุยก็คุยเลย
มาแล้วเนี่ย
เออ
เอาแล้วเข้ามาไวจริงๆเซต้า
มาเยอะจัง
เก่งท้องไว้เก่งท้องไว้
เรื่องเหรอ
เออน่าจะเรื่องไอ้ตรงนั้นบ้างมีนะแต่ไม่ต้องไปไอ้นี่นะไม่ต้องตามเพื่อนหรอกเดี๋ยวคุยเอง
โอเคโอเค
ฮัลโหลครับเคส
ครับ
ครับ
อ่า เว้นคุยกับคนไหนไว้
หัวเขียวพี่
หัวเขียวอ่าหัวเขียวเขาชื่ออะไรอะครับ
นี่เหรอ
โรดี้พี่โรดี้
โรดี้เหรอโรดี้ โรดี้ โรดี้ อยู่ปะเนี่ย
ผมเหรอ
เออ
ว่าไง
คุยกับโอเว่นไว้เหรอ
คุยกับโอเว่นไหม
คนนี้ป่ะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่ะลองลองคุยดิเอาโรดี้คุยอะไรไว้
ไม่ครับว่าไง
โรดี้โรดี้บอกอะไรกับโอเว่นไว้ครับ
บอกอะไรกับโอเว่นคือบอกอะไรเหรอครับ
เมื่อวานอะจำคำพูดตัวเองได้ไหม
เกริ่นมาหน่อยได้ไหม
อะไรเนี่ย
จำไม่ได้วะ
เมื่อวานมึงบอกว่าถ้าโอเวอร์แบบงัดบ้านอยู่อะมึงจะไม่เข้ามายุ่ง
เราเป็นคนพูดไหม
อยู่บ้านแลนดำจำได้ไหมครับ
อ๋อ
แล้วผมก็ไม่เคยยุ่งกับ ผมก็ไม่เคยไปยุ่งกับเคสเลย
เราได้พูดไหมครับโรดี้
พูดครับได้พูดได้พูด
แล้วทำไมวันนี้เราถึงทำเหตุการณ์ แบบนี้ครับ
อันนี้ผมจะบอกว่าน่าจะหมายถึงวันเมื่อวานนะครับ ว่าเมื่อวานทั้งทั้งทั้งวันนะครับหมายถึงทั้งวันนั้น
สวยสวยโรดี้สวยอันนี้พูดไป เฮ้ยถือว่าได้อยู่อันนี้ได้อยู่แก้เกม
อ๋อเราแค่บอกเจตนาเราก็คือบอกบอกแค่แบบบอกแค่วันเดียว
ใช่ครับใช่ใช่คือวันนั้น
ถูกไหม แล้วทำไมเราไม่พูดให้หมดครับ
ผมนึกว่าไอ้เว้นเขารู้ครับเว้นเขารู้
แล้วเราได้บอกคนในแก๊งไหมครับว่าเราพูดแบบนี้ไป
ไม่ไม่ได้บอกครับไม่ได้บอก
อันอันนี้ผมขอแทรกแป๊บนึงนะอันนี้สนิทกันไหมครับโอเว่นกับโรดี้อ่ะ
สนิทครับสนิท
อ่าเครับรู้ไหมครับที่คนในแก๊งไปพูดแบบนี้
เมื่อวานบอกตีสามมันก็วันเดียวกันนี่
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยใช่ไหม
นี่นี่ผมขออธิบายในมุมผมนะ เพราะวันเนี้ยที่พวกผมไปเล่นร้านกันอ่ะ เค เอส ขับมาหรืออะไรพวกผมก็ไม่ได้ยิงตกรถลงมาเล่นเหมือนกับแก๊งอื่นๆ เพราะว่าแก๊งคุณเป็นคนบอกกับน้องผมเองว่าแบบ คุณจะไม่ยุ่งกับโอเวอร์ แล้วพวกผมได้ไปยุ่งอะไรกับคุณไหม
เออ
อ่าถูกไหมครับ เคส
คือจะให้พวกผมคิดยังไงครับ กับเรื่องนี้
ปกติเนี่ย ปกติเนี่ย เวลาผมไปตีเขื่อนใช่ไหมเวลาไปตีกับพวกคุณอ่ะคุณแค่อยู่บนรถอ่ะผมก็ยิงแล้วครับ ถูกไหม เคส ฮัลโหลครับ
ถูกครับถูกถูก
อ่าแค่คุณแค่ขับเข้ามาบริเวณบ้านอ่ะผมก็ยิงคนร่วงรถลงมาแล้ว แต่เหตุการณ์เนี่ย เพิ่งเกิดเลยเมื่อกี้ผมไม่ได้ทำถูกไหมครับ ผมไม่ยุ่งกับคุณแม้แต่นิดเดียวเลย มันคืออะไรอะครับกับที่คุณพูดบอกมา
นี่มัน
แต่คุณกลับทำอีกอย่างหนึ่ง
มันน่าจะเป็นความผิดผมอะ ที่แบบไม่ได้บอก พี่ตัวพี่ผมไป
เองเองไปพูดกับเขาตอนไหนนะโรดี้
ตอนตีสามครับ วันนี้น่าจะวันนี้ครับ
เองบอกว่าบอกเขาว่าอะไรนะ
บอกว่าก็คือเมื่อวานอ่ะเคสมีเคสงัดบ้านใช่ไหมพวกพี่ม่อนงัดบ้าน ผมก็เลยบอกว่า
อืม
เออถ้าสมมติว่าเห็นโอเวอร์ที่แลนด์ดัมจะไม่ยุ่ง
อ๋อ
ถึงวันนั้นใช่ครับ
เอ็งหมายถึงรีนั้นปะหรือว่าหมายถึงตลอด
ใช่ครับใช่ใช่ หมายถึงหมายถึงว่าวันนั้นนะเมื่อวานนะครับเพราะว่าคนเราน้อย จะไม่เล่นกับโอเวอร์หรือว่าจะไม่ไปปวด
อ๋อ
แปลกๆนะไอ้หนุ่ม มึงคนน้อยมึง
พี่อ้วนมามาคุยดิพี่
โอเคครับ
มึงบอกว่ามึงคนน้อยมึงเลยมาพูดแบบพวกกูว่าพวกมึงจะไม่มายุ่งกับกูอย่างงี้เหรอแล้วพอมึงคนเยอะมึงก็อยากมามึงก็มาอย่างงี้ปะ
ไม่ใช่พี่อ้วนพี่อ้วนมันมันอันนั้นมันน่าจะในรีนั้นหรือเปล่าพี่เพราะหลังรีมันก็
มันไม่แปลกๆไปหน่อยเหรอวะ ไม่แล้วไอเด็กมึงได้พูดไหมว่าเฉพาะลีนั้นอ่ะเพราะฝั่งกูไม่มีใครรู้นะว่าเฉพาะลีนั้นอ่ะ มึงได้พูดไหมไอ้หนุ่มมึงชื่ออะไร
ชื่อโรดี้ครับ
นั่นแหละมึงได้พูดไหม
ไม่ได้พูดครับ
เออ ตกลงความผิดพวกกูใช่ไหมที่พวกกูไม่รู้นี่
เออ
แล้วเมื่อกี้มึงบอกว่าที่พูดอย่างนั้นเพราะคนมึงน้อย มันไม่แปลกๆไปหน่อยเหรอแล้วอยู่ๆพอคนมึงเยอะมึงอยากจะมามึงก็มาอย่างเงี้ย มึงมึงพูดไปแล้วทำไมมึงไม่จำคำพูดตัวมึงเองอ่ะ
ใจเย็นพี่ชาร์อะไรเนี่ย เราผิดแหละอันเนี้ยอันเนี้ยคือผิดจริง
ว่ามันแปลกๆไปหน่อยนะอันเนี้ย
ไม่แต่เรามีโปรเทคอยู่ เออแป๊บหนึ่งนะครับพี่พี่วันแป๊บหนึ่งนะ
อืม โอเค
บอส
ว่าไง
อ้วนพี่อ้วนพี่อ้วน
ได้ยินแล้วใช่ไหม
ว่าไงว่าไง
เราขอโทษเขาไปด้วยนะเรื่องที่เราไม่รู้ว่ามันต้องตีจบก่อนแล้วถึงจะเข้าบ้านได้อะเพราะว่าเราก็ไอ้นั่นเหมือนกันขอ
ได้ยินละ
เออ
ขอโทษเขาไปด้วยในสิ่ง
ก็
มึงต้องพาไปขอโทษเขาทั้งนั้นน่ะ
ที่เราผิด อืมเพราะเราไม่รู้เว้ยเรานึกว่ามันต้องตีจบก่อน
อ่า
อืมเดี๋ยวเราขอโทษเขาด้วย
มึงคุยเรื่องนี้กับเขาก่อน
เอาไงเดีย
คือเรื่องโรดี้พูดเล่นกับเพื่อนเหรอ
ไม่ไม่ไม่เออไม่ไม่เหมือนโรดี้ไปพูดกับ
ไม่ก็คือมันก็คือการก็คือ
โอเว่นแป๊บนึงเซต้าเหมือนโรดี้ไปพูดกับโอเว่นว่าถ้าเห็นโอเวอร์ใช่ไหมโรดี้ถ้าเห็นโอเวอร์งั้นจะไม่เข้าไปยุ่ง
ใช่ครับใช่
แต่มัน มันมันก็เป็นคำพูดแบบปลายเปิดอะแบบ มันอาจจะหมายถึงไม่รู้อะ มันก็ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงตลอดไหมแบบ
ที่เมื่อวานอะ ถูกพี่ผมอะ
เออ
นั่นแหละผมก็พูดพูดทำนองนั้นแหละ
ไอ้สัตว์
แต่ก็ไม่ได้พูดให้ชัดเจน
ชาวบ้านมาไงวะทำไมเยอะจังวะ
มันก็ไม่รู้
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเออลี
มึงไม่ได้พูดชัดเจนไง
อันนี้อันนี้ก็เป็นความ
นี้ มันก็ไม่ได้
ชาวบ้านเยอะแก๊งอีกเหี้ย
ผมว่า ถามเขาไหมว่าเขาจะเอาอะไรถ้าเขาจะเล่นก็ลองให้เขาไปคุยกับสภาว่ามันเล่นได้ไหม
เข้าบ้านเยอะกว่าแก๊งกูอีก
จากเดิมนะผมว่า
อะไรนะ
พูดแบบนั้นก็เหมือน feel แบบว่าคืออ่ะไอ้สภา
เมื่อกี้ปนนายกไงปน
ไม่รู้ว่าคุณ
คือไอเอาง่ายๆคือหลักๆเลยคือเรื่องงัดบ้านตัดออกแล้วถูกไหม
นายกใส่ไม่ได้
อันนี้เรื่องคำพูดแล้วเขาจำคำพูดคือ
อ่า
เองไปพูดเล่นกับเขาแล้วเขาจำได้เห็นไหม
คือพูดว่าอารมณ์พูดว่า
เออ จะไม่ยุ่งกับเขาตอนเขางัดบ้าน
เรา อ่ามันจะเอาเอา
เออ
แต่มันเอามาเป็น story ไม่ได้นะ
คือมันก็เหมือนตกลงนะ
เฮ้ยไม่ต้องคุยเยอะ
เอาตรงๆอ่ะ
มานี่ไม่ได้ไม่ได้มาซื้อเรื่อง
ถูกถูกถูก
มานะ
ไม่ได้มาซื้อเรื่องมาคุย
ครับพี่ ก็
ไม่ได้มาซื้อ ไม่ได้อยากมีเรื่องด้วยขนาดนั้น
ก็ คุยคุยแล้วพี่ก็พี่พี่วันจะเออพี่วันต้องการให้มันเป็นแบบไหนอะพี่
น้องมึงขอโทษยัง
แล้วดิ
ขอโทษครับพี่
เออก็แค่นั้นมันง่ายๆ มันเรื่องเล็กน้อยไอ้เหี้ยมึงจะทำให้มันเป็นดูเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตทำไม เออ มึงจำคำพูดตัวมึงเองให้ได้ก็พอแค่นั้นเว้ย ไอ้โอเวอร์มึงคุยไปดิไอ้เรื่องที่มึงไปพูดกับเขานะก่อนหน้านี้นะ
แล้วก็ไอ้เรื่องเรื่องที่ที่ผมถามอะครับไอ้ทำไม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงชาวบ้านครับไม่มีตีครับแยกย้ายได้เลย แยกย้ายได้เลยครับไม่มีตีครับ
ก็มึงมันชอบ
ไอ้ที่ผมผมไปให้ให้รูดี้อะไปชุบคนหนึ่งที่มาคุยได้แล้วผมบอกว่าทำไมถึงเข้าไปงัดแล้ว ตอนนั้นพวกผมว่าเข้าใจผิดครับว่าคิดว่ามันต้องตีให้หมดก่อนทุกแก๊งเหลือแค่แก๊งเดียวครับ อันนั้นต้องขอโทษด้วยครับที่แบบเข้าใจผิด
ไม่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 เป็นไรครับไม่
ไม่เป็นไรครับ
ขอขอฟังนี้ก็ผมเขาก็ขอโทษแทนน้องด้วยที่ ผมน้องมันก็ไม่ได้บอกด้วยแหละว่า
คือกูรู้อยู่แล้วล่ะ ว่ามันอารมณ์แนวไหนอะน้องมันคงพูดโดยที่มึงมึงจะอยู่ไม่อยู่เลยอันนั้นหรือเปล่า มึงอยู่ไหมอะน้องที่น้องมันพูดอะไอ้โรน
ไม่ไม่ไม่อยู่พี่
อืมกูไม่แปลกใจหรอกถ้าเด็กมันพูดอะ อืมถ้าน้องมันคนน้อยหรืออะไรแต่ว่าเมื่อมึงให้มันชัดเจนอะมึงคุยให้ทีหลัง ให้ให้เด็กมึงคุยให้ชัดเจนอะจะเอาลีนี้ลีเดียวหรือจะยังไงก็บอกให้ชัดเจนพูดให้มันชัดเจน ไม่ใช่ก้ำกึ่งว่าพูดเออผมไม่ยุ่งนะ แล้วก็ไปแค่นั้นมันเฮียใครจะไปรู้ว่ามึงจะมายุ่งกับกูตอนไหน
ได้ได้ครับพี่
เออ มันจะกลายเป็นว่า มันไม่ใช่เลยหรอกมันจะกลายเป็นว่ามึง มันเหมือนหน้าไหว้หลังหลอกอ่ะเออต่อหน้ามึงบอกไม่ยุ่งแต่ลับหลังพอมึงไอ้นี่กว่ามึงก็เอาอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ไม่แปลกอะที่พวกกูจะไม่พอใจอ่ะ
อะไรเนี่ยแชทเป็นอะไรกันเนี่ย
ใครก็ไม่พอใจนั่นแหละกูมั่นใจตรงเนี้ย
จุ๊จุ
นั่นแหละไม่มีอะไรหรอกอืม
โอเคครับพี่
ครับขอบคุณมาก
โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผม
เช่นกันครับ
ครับ
ขอโทษนะครับพี่
บอกแล้วชาวบ้านไม่มีเรื่องเว้ย
ตีเลยครับตีเลยครับพี่อ้วน
พอเธอให้กูพักเถอะ
จบแล้ว
ดีนะเจอ คนที่เขาคุยง่าย
เรื่องบ้านอีกแล้วใช่ไหม
ไม่มีไม่มีหุ่นเหรอ
มันไม่ใช่เรื่องบ้านหรอกเพราะมันเป็นเรื่องคำพูดมากกว่าที่แบบไปพูดกับเขาว่าจะไม่ไปแต่แบบ เราแต่เราก็ไม่รู้ไงผมก็ไม่รู้
ผมก็รู้นะเพิ่งรู้
เออ
อันนี้มันเป็นความผิด
เพิ่งรู้เพราะโลนี่แหละ
ใช่มันเป็นความผิดผมเลยที่แบบไม่ได้บอกพี่อรนด้วย
เพราะผมมองว่าถ้าเขาแบบ ว่าอารมณ์เขาไม่น่าไม่น่าเนี่ยน่าจะโมโหเรื่องเรื่องคำพูดแหละและ เราไปงัดเป็นมือที่สามอะเก็ตป่ะเพราะว่าผมงงว่าอะไรคือมือที่สาม
ในเรื่องนั้นเขาไม่ได้ติดเราเมื่อกี้
ต่อว่าเราจะพูดเล่นกับเพื่อนอ่ะมึงก็บอกเพื่อนด้วยว่า
เออในขนาดเพื่อนเองนั่นน่ะขนาดสนิทนั้นน่ะมันยังอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเนี่ยมึงก็ไปพูดสมสี่สมห้าเขาจะปะ แล้วแก๊งก็ต้องมารับเข้าใจไหมมันมันพูดได้เว้ยแค่แบบอาจจะก็พูดกับตี้เราว่าเนี่ยขอเขาแล้วว่างัดแค่ตอนนั้นตอนนี้อะไรเงี้ยมันทำได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมคำ
หรือหรือตัดปัญหาหรือเราก็ไม่ต้องไปพูดอันไหนมันผิดหรือว่าอะไรเงี้ย
ในแชทอะไรเขามาลำในช่องไม่เคยมีใครมาลำเลยนะเนี่ย
ไหนคิดว่ามันจะมีปัญหาก็ไม่ต้องไปพูด
ลำต่อลำต่อชอบสนุกดี
อาจจะเพื่อนเราก็จริงแต่เขาก็แบบ มันคือตอนแก๊งอะตอนนั้นอะ
คนละแก๊งอ่ะอ่าคนละแก๊ง get ปะ
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี กันด้วยนะครับ